สวัสดีครับขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม
ยายรู้หรือยัง
ตอนนี้นะฮะ
ถ่ายว่า
เรามาดูกันนะครับผม
ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น เอ้าพี่ไทยบ้านนอก
เมมเต็ม เมมไม่มีเต็ม
ครับผม
แล้วบูทพี่ใส่มาทำไม
ฮะ
แล้วถุงตีนอ่ะใส่มาตั้งยาว
เออ
โอ้พี่ใส่มาเพื่องานนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ยนะเอาคักเอาแน่นะฮะ อ่ะบ่ใส่ถุงมือบ่
โบไซครับ
โอ้ยเจ้านี่
มันขาดแล้วนะ
โอ้ยจะสิอาบน้ำใส่มือแรงนี่เบิ่งว่าสีแมบเลย
เออมาแรกก็พูดแล้วนี่
ปาด
สระส่วนตัวของคุณลุงอยู่พูดแล้ว
อ๋อที่
อ่างจากกุชชี่
อ๋อจะ
อ่างจากกุชชี่ของลุงพล
อ๋อจากกุชชี่ทั้งนั้นนะ
ในการเลยไปอาบมึงนั้นเลย
ป้าตีกับบริตีใส่เขาเอาตีใส่ตีนนะครับผมใส่เขา
ครับผม
มือเจ้าก็ได้ลงทุน
ครับ
ขากหลายโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสมอนนี่ไอ้ถอนไอ้ปีไอ้ถอนศาสตร์นี่เนี่ยเป็นดำศาสตร์หน้าเด้อเจ้านะ
เฮ้ก็ว่าจังสั้นเขาก็ได้ดำแล้วจะว่าได้สี่หาแปลงหกแปลงเด้อเจ้าก็ได้
เว้าเล่นเว้าเล่นป้าโตอายายสมอนเอาแบบเล่าแม่
บ่ข่อยสิขั้น้
โอ ยมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ขณะนี้ข่อยก็ไปนอนเก่าบนขึ้นแล้ว
พัว โอ
เก่าเมื่อคืนบอ้ก
ย
ก็คือ
บ่มีน้ำคั้นในแถวนี้นะ
ไม่มันอาจจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปุ๋ยใช่ไหม
อ๋อ นี่ฮะจะตามที่ FC เรียกร้องมานะครับผม
แค่ปุ๋ย บางทีมันอาจจะมีปุ๋ย
พี่ไทยบ้านนอกไปไหนนะฮะนี่มาแล้วครับที่เห็นนี่ครับ
มาถึงก็ลุยเลยนะคะ
มาถึงก็ใส่เลยนะฮะ
ครับผม
ป้าสุดเจ้า คือลงทุนแท้เนี่ย ค่อยจะไปนั่งกันเก้าอี้พอได้อยู่ นั่งในนี้จะตายบัดแล้ว
มันนี่ อัน
นี่ขนาดนี้มือค่อยเป็นห้อย 3-4 ห้อยแล้ว
เพิ่นนั่งเก้าอี้เบิดมือ เพิ่นนั่งเก้าอี้เบิดมือเด้มันนี่
ย่าบอกค่ำแล้ว
เฮ้ยแล้วค่อยนั่งเก้าอี้พ่อก็ได้กับแบงได้นะนั่นนะ
บอกค่ำแล้วนะใครมัดเป็นน่ะ
โอ้แมนอยู่
ครับผม
เจ้าเก่งอยู่เจ้าเก่ง
ถ้ามัดไม่เป็นต้องหยุดก่อนนะเพราะเดี๋ยวไม่มีคนมัด
ครับ โอ้ครับผมได้ครับ
เออใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยไปต่อลุยต่อ กองไว้งี้แหละ มันยังบ่ตายดอก เออกองไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงเสือภาษาเขามามัด
ไม่เป็นไรต้องตั้งไว้ตั้งให้มันถูกน้ำ
เดี๋ยวผมจะมัดดอกผมมัดอยู่
เขามัดเป็นนี่เขามัดเป็น
นี่ทำอย่างนี้นะคะทุกคนถ้าไม่มัดไม่เป็นไรทำอย่างนี้นะ
เอ อ ยายสมอนเป็นไม่มัดน่ะ
เป็นแต่ไม่มัดแต่ว่าหมายถึงว่าไม่มัดไม่เป็นไร
เป็นนะ เห็นไหม เออถามหน่อยยายสมอนนี่เป็นคนที่ไหน
เอา ไปเติมเอาไปเติม
เป็นคนสุรินทร์ค่ะ
อ๋อคนสุรินทร์เนาะถ้าคนสุรินทร์นะเป็นนะคนสุรินทร์นะเป็น
Channel กับไทยบ้านนอกเด้อนะครับ
พี่ไทยมันนอก
ฟังนะ ฟังนะ
ฮะ
สมอนชาแนลอยู่จังหวัดสุรินทร์เสือพาไปก็อยู่จังหวัดสุรินทร์เสือพาไปอยู่จอมพระสมอนอยู่ศรีขอรภูมิ
อ๋อคนสุรินทร์ด้วยกัน อ๋อสาวสุรินทร์สวยไม่ใช่เหรอ นะ เขาบอกมาอย่างนั้นนะใช่ไหม
หมดแล้วเหรอ
พี่ไทยบ้านนอก
ครับ
สาวสุรินทร์สวยใช่ไหม
ก็สวยทุกที่แหละคุณยายสมอนก็เป็นคนทุกที่
อ๋อยายสมอน
สวยอยู่คุมอง
อ๋อเนี่ยใช่ใช่ใช่
โอ้ยอย่าถอดผ้าถุงนะคุณยายสมอนขอนำ
ขอนำ
กล้ากำลังจะงามขอห้ามถอดผ้าถุงเด้อ
โอ้ยไปนอก
ครับ
มีการแซวกันด้วยครับจะดอกผ้าถุงนะครับผมจะดอกผ้าถุง
นี่นะนี่นะ
อ๋อเขามีส่งหลายตัว เขามีส่งหลายตัว
นี่ ไม่ติดเหลืองดำปื้อๆอยู่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ไม่ติดเหลืองนะครับ
ไม่ติดเหลืองนะ
เว้าหยอกล้อไปซะนั่นละ
เว้าหัวเว้าม่วนกันนะครับผมเพราะว่านี้มันเป็นบรรยากาศช่วงเย็นแล้วนะเอ้ยลุงเสือไปแล้วนะครับผมนนขับรถไถกลับแล้วนะครับผม
โอ้ยเพิ่นเอารถไถครับบอกให้เพิ่น
พี่เสือแบตหมด
จ้า
เอาแห่ลงเลยเด้อ
ครับเผื่อใครที่ดูในช่องยายส
เฮียยัง
มีแห่นะอยู่ในรถไถน่ะ
มอนแล้วก็ไทยบ้านนอกเด้ออยู่นะฮะ อาจจะงงว่าทำไมช่องพี่เสือหมุน
จะยืมแห่เพิ่นไปหว่านเอาปลา
อยู่ใส
ช่องพี่เสือหมุน
มันมีปลาอยู่เมื่อวานนี้ถามคุณลุงเพิ่นว่าแห่อยู่มีแห่บ่คุณลุงเพิ่นบอกมีแห่อยู่รถไถ
ทั้งยายสมอนแล้วก็ไทยบ้านนอกเด้อนะครับ เสือนะแบตหมดนะตอนนี้มันกลับไปแล้วนะ
มัดแล้วซ้ำแล้ว
ไป
วันนี้คือมาซ้ำแรงนะฮะ
เอาแห่กลับเป็นทาง
ธรรมดาเขาจะมีซ้ำเซานะครับผมแต่พี่ไทยบ้านนอกนี่ซ้ำแรงนะครับ
ทั้งเช้าทั้งแรงแล้ว
ทั้งเซาทั้งแรงแล้วจวดนะครับผม
จังเลี้ยวนะ
แข็งแรงอันเป็นผู้ใหญ่แรงดี
ครับ
นะ
ซ้ำทั้งเซาทั้งแรงตายละเจ้า
อยู่ช่องยายน่ะ
นะฮะนี่เห็นไหมครับทุ่มเทขนาดนี้นะ
ถามช่องยายเลย ถามช่องยายเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์สายลุงนะครับผม
แล้วไม่มีแบตสำรองบอก
หลายท่านนะครับถึงขั้นทุ่มเทนะครับ
ลุงพันมีแบบสำรองไหมเสือเข้าไปถาม
อันนี้คือเรา
นี่นะ
คือการลกก้านี่นะ
ลุงพัน มีแบบสำรองไหมเสือถาม
มีอยู่ใน
อยู่ในอะไร
อยู่พุ่นอยู่รถ
อยู่รถคืออะไรคะคืออะไรพี่เสือผมยังไม่รู้เลยคืออะไร
ถามหาแบตสำรองเพื่อนว่าอยู่รถ
อ๋อแบตสำรองอยู่รถอ๋อแบตสำรองมีแต่อยู่รถ
โอ้ยเลือดไหล
เราอยากได้ตอนนี้โมเมนต์เอา
โอ้ยเนาะ
จะมาลา FC แบตหมดนะยังไม่ได้ลานะ
แบตหมดอ๋อครับผมไม่ได้ลาลงเลย เห็นไหม พี่ไทยบ้านนอกเขามัดเป็นด้วยนะครับแต่ส่วนแอดนี่เขาบอกขอบอกในที่นี้เลยนะครับไม่เป็นนะครับ ก็ไปอยู่กรุงเทพดนนะครับผม ก็ไปเว้าฝรั่งจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนะฮะเกือบหลายสิบปีนะครับผม ก็เลยไม่เคยมารับมามัดก้า
สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามา
กับคุณพ่อคุณแม่นะฮะแต่พี่ไทยบ้านนอกนี่อาจจะมีโอกาสได้มัดนะ
ไทยบ้านนอกเด้อแล้วก็ช่องสมอนชา
ก้าตรงนี้มันจะเป็นก้าเล็กนะครับ
ครับผม
มันห่างด้วยนะครับตัวนี้มันไม่ได้ปุ๋ยนะครับมันก็เลยถอนยากนิดนึง
สวัสดีคุณสมศรีนะ
ส่วนนั้นยาพาไปแล้วนะครับ ลูกไผ่ห้องแล้วนะครับผมซีเมียเฮือนแล้ว
กดให้แล้วครับคุณสมศรีคุณแพงคุณปนายานะครับสวัสดีนะครับ
นะครับผม เขาเป็นไงบ้างยายสมอนเหนื่อยไหม
แล้วนะเพราะแบตหมด
ไม่เหนื่อยค่ะ
สั่นโพดเลย
เฮ้ยจริงดิ
ถ้าเหนื่อยหยุดแล้วค่ะ
เหมือนผมเนาะผม
ถ้าเหนื่อยหยุดเลยนะคะไม่สู้
ของตอนนี้ค่ะไทยบ้านนอกเด้
ถ้าเหนื่อยต้องหยุดเลย
แล้วค่ะ
อคุณเจงสวัสดีจ้า
นะครับอย่าฝืนร่างกายตัวเองนะครับผมเพราะมันยังเหลืออีกหลายวัน
เรารู้ว่า
แบตหมดครับผม
นะฮะ
ของพี่เสือแบตหมดนะฮะตอนนี้
นาน
เจ็บแอวนะ
ลงอัตโนมัติ
รู้ว่าเราทำ
ฮะ
คือถ้าแบบนี้มันจะเจ็บแอว
แล้วนะครับ
เจ๊แบวสั้นเขาก็มานั่งเก้าอี้แล้ว
เราไปแบตหมดนะ
ไทยมันนอก
ฮะ
ครับ
ถ้ายกไปทางโน้นจะโดนยาย
ลงอัตโนมัติ
ค่อยกระเท่าแล้ว
หมายถึงว่าเวลาแข่งนะยกไปทางนี้
เอาเวลาแกว่งเวลาแกว่ง
นี้เหลือแค่ช่อง
มีคนถ้ายกไป
เห็นไหมเนี่ย
สมอนชาแนลกับ
ทางยายมันโดนยาย
พี่นายบอกพี่ไทยบ้านนอกว่า
ทางนั้นหันไปทางยายค่ะ
สวัสดีแอดมิน
ซ้ำเสาซ้ำแรงนะฮะ
ครับผม
ในตอนนี้มาซ้ำแรงอยู่นะครับผมเนี่ย
จะมัดด้วยเหรอไทยบ้านนอก
กน5 Channel นะ
ฮะ
ไทยบ้านนอกจะมัดเหรอ
ฮะสวัสดีนะครับยาวๆ
ฮะ
ครับผม
ไปคุณ
นี่นะฮะคนขยันนะครับ
ไปนะฮะ
เย็นๆเขายังไม่กลับกันเลยนะครับผม
นะครับคุณ
ส่วนแอดนี่ก็คือ
สวัสดีนะครับ
รู้ว่าหมดแรงแล้วนะครับผมก็เลยขอเบรกก่อนนะฮะ
คุณรัชนีกรนะฮะ
เพราะยังเหลืออีกหลายวันเนาะ
แรงกินอยู่บ่นะฮะ
เพราะก็ได้เห็นบอกว่า
หา
ลุงจะมีแผนทำอะไรต่อยังไม่รู้เหมือนกัน
หรืออาหารกลางคืน
นะฮะมีแผนอยู่นะฮะก็ไม่รู้ว่าลุงจะทำอะไรต่อนะครับหลังจากนาเสร็จ
เข้าเซเว่นก็ได้กินแล้วนะ
นะครับก็มีโครงการต่อไป
เซเว่นอยู่ใกล้ไกลเซเว่น
เราก็จะ
ลุงเสือครับ ลุงเสือครับ
ไปทำด้วยกันนะครับผม
อันอยู่ในรถไถมีแห่อยู่บ่ เอาลงไว้ให้ผมเลยเด้อ ผมไปเห็นปลาข้ออยู่อันนั้นนะ
ในสระลุง
น้องน้อยๆฝั่งทั้งน่ะ
บ่ อ๋อน้องน้อยนี่ในให้หน้านี่
มาดูเนี่ย
อ๋อไอ้ปลาข้อลูกปลาข้อ
การเชื่อมจ่ายข้อมูลมันเป็นพร้อมกันสองช่องเลยเนี่ย
เอาสัญญาณหลุดบ่
สัญญาณมันหายไปสองช่องเลย
อ๋อฮะ
สวัสดีน้องโอ๊ตนะครับ
ปลาข้อไหน
โอ้ได้
อ๋อ
มันไปหมดแล้วแหละ
อ๋อ
เขายังไม่หา
ครับ
ไม่หา
แต่ของเราตึกได้เนาะ
เลยค่ะ
เนี่ยก้านี่ก็เป็นก้าข้าวเจ้านะครับ ก็เอาไว้ดำพรุ่งนี้นายาวนะครับผม
ฮาวาอินนะฮะ
เราได้เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งนี้ถอนไปหมดแล้วนะครับฮะ
ฮาวาอินนะฮะ
ฮาวาอิน
ตั้งให้เป็นแอดมินเอาไหมนะฮะรู้สึกมาทุกรอบที่ยายสมอนไลฟ์เลยนะ
แปลว่าเอ้ยแปลว่าชอบยาสมอนนี่นะฮาวาอินเนี่ย
สมอนหรือเปล่านะฮะ
เฮ้ยยายสมอนเนื้อหอมนะเนี่ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรยายไม่อ่าน
นี่เห็นไหม
ยายไม่อ่านอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มเก่งนะยายสมอนเริ่มเก่งแล้วเขาบอกว่า มาก็ไม่อ่านนะฮะ
มาก็ไม่อ่าน
มาก็ไม่อ่านค่ะ
อ่านโฆษณาเข้ามา
นี่ยิงนะเดี๋ยวนี้ยิงนะเดี๋ยวนี้โอ้โห
กว่าเขาจะเข้ามาได้เขาต้องผ่านโฆษณาก่อนเขา
ใช่
เราไม่ว่า
ใช่
โอเค
เขากดข้ามได้ไหมไม่ใช่สมอนเขากดข้ามได้ไหมโฆษณา
ผมบอกแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังดูเครื่องอยู่นะฮะ
อ๋อ
เครื่องอยู่นะครับ
มาไม่ได้
อ๋อทางนั้นมาไม่ได้อ๋อเห็นไหมยายสมอนนี่เขาที่เริ่มเป็นช่องใหญ่เนาะเออเริ่มเป็นช่องใหญ่นะครับผมเห็นไหมเริ่มเนื้อหอมแล้วนะครับ มี FC ขาประจำด้วย เออ
ตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่วันแรกเลยที่มา
อ๋อเมื่อตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้ยา FC หนาแน่นนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็คือบรรยากาศเย็นๆนะฮะพระอาทิตย์จะแดดร่มลมตกแล้วนะครับผม
FF บอกว่านะฮะ
นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฝากไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมแล้วก็คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ